สวัสดีครับ สวัสดีครับร้านค้าก็อยู่มุมนี้พี่น้อง เอ้า สวัสดีค่ะ โอ้ยินดีต้อนรับสู่แก่งยาวครับผมร้านค้ากสิอยู่ริมน้ำพี่น้องนี่นะกสิอยู่ไล่นำริมน้ำไปเรื่อยๆ อันนี้ก็สิมี ห่วงยางให้เล็กน้อยเซา โอ้ยางไปยางมาระวังตกน้ำเดี๋ยวนี้ <laughs> คุณนะ อันนี้บรรยากาศร้านค้าพี่น้องบรรยากาศร้านค้าก็จะหันหน้าเข้าสู่ หันหน้าเข้าสู่น้ำเลยครับผมนี่นะ อืม โอ้เมียค้าคือเดินได้มีเวลานั่งตัดเล็บเถอะเนาะ <laughs> ค่ายดีโหดตีค่ายดีโหดตี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อันนี้ฟังตัวฟังฟังพูดแมนบานยังฟังพูดนะ
ฟังพูดเป็นฟังเหลา
ฮะ
เป็นฟังลาว เป็นบ้านท่าใส่ข้าว
เออบ้านซัดเลยครับตกใจเบิดน้ำเลยคือกันนั่งฟังลาวมาเลย
อันนี้เป็นเป็นภาษาแม่ค้า
เอ อภาษาแม่ค้าฟัง
ฟังไทยฟังลาว
ฟังนี่ฟังไทยฟังพูดบ้านลาว ฟังนี้บ้านใหม่สลับเฟียง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อนี้คุณว่าปันไดค่ะ
มามาครับมาเรื่อยๆติ มาเรื่อยๆลูกค้าสงกรานต์พุ่นเนาะสิมาไล่เนาะ
แม่นเมื่อวานนี้กระเทียบเป็นหลุม
เออมันหยุดซ้ามือเนาะโอ้ยบ่ขาเกี้ยแม่นตายเนาะ <laughs> ขายดีได้จนเจี๊ยบตายสัว
ร้านเดียวได้ค่ะ
เออครับผมอืมอันนี้ไอติมหลอด อืมทอดอีหยังครับนี่นะ ไข่ป๊อปไอติมหลอดค่ะไม่เท่าไหร่ครับนะ ห้าบาทหนึ่งพี่น้องอืมราคาไทยบ้านพุ่นนะโอ้ยได้ชิมผมอยากอายจังชั่ว <laughs> อยากอายแต่ก็เอา <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ อืมหลายร้านกับพี่น้องวะ โอ้มีร้านค้าร้านค่ายไล่พี่น้องอุดมสมบูรณ์แน่นอนปิ้งไก่ครับปิ้งไก่ข้าวโพดก็ข้าวโพด อืมเอาทอดกากไก่สิครับผม
นั่งไก่ทอด
นั่งไก่ทอดครับผม อันนี้กุ้งสิครับผม
กุ้งแผ
กุ้งแผ่จ้า
ก็มีต้มเล้งแกงเห็ดใส่ผักเนา
อืมหลายอย่างเดี๋ยวพี่น้องหลายอย่างเดี๋ยวพี่น้องมาลาพร้อมจ้าไก่กอกจ้ากล้วยทอดจ้า มันทอดจ้า
ข้าวโพดอ่อนคลุกเนย
ข้าวโพดคลุกเนยโอ้เป็นทางได้ข้าวโพดคลุกเนยนะเออ
ใส่
เอาเม็ดออกให้เรียบร้อย
เม็ดเอาไว้ใส่ให้กินอยู่กับเอาแกนเนาะ
เอาแกนออก <laughs> เอาแกนออกเอาเม็ดไว้เนาะโอ้หมอซับกัน <laughs> มันได้อะเนาะเอ่ย <laughs> อืม ตีนไก่ทอดแหนมคุกจ้า คนไล่บ่มื้อนี้นะ ไล่เนาะอืมคนไล่เนาะ อืมโอ้ไล่ลานนะเหยาอัดลัดไปฮอดพุ่นพี่น้องกุ้งอหย่างเนี้ยเฮ็ดดีครับผม
ทอดเห็ด
ทอดเห็ดจ้า
ทอดเห็ด
เกี๊ยวทอดจ้า น้ำลิ้นจี่น้ำลำไยน้ำมะพร้าวผลไม้ค่ะ อืมโอ้ยมันสบายแฮะพวกนี้นะ <laughs> <laughs> วะ ลานฮอดพอพี่น้อง อืมว่าบรรยากาศพี่น้องโอ้โหมีความสุขครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณนะเป็นแพรแพรนี่แพรเขาได้คำอันโตเขาได้นี่นะ หนึ่งร้อยเบิดมือติครับผม บ่จำกัดเวลา ไม่จำกัดเวลาผู้ใดอยากผู้ใดอยากนอนก็นอนรถบ่ <laughs> ตามสบายครับผมหนึ่งร้อยบาทขาดตัวจ้ะซุ้มละร้อยซุ้มละร้อยไม่จำกัดเวลาครับผม อันนี้ฟังบ้านใหม่สลับเสียงฟังพูนฟังบ้าน ฮัดใส่ข้าวครับผมเออเพื่อนมีน้ำเลยแดนกันมั้งนี้เนาะบ่ได้อ่ะ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด จิเปิดอยู่โดนบ่คำนี้นะฮอตเดียนได้นี่นะ ยี่สิบสอง เปิดแต่วันที่ยี่สิบสอง แล้วสิเปิดอีกโดนบ่คำนี้นะ โอ้ ถ้ามีคนคักมีคนมาก็เปิดไปเรื่อยๆเนาะ จนว่าน้ำมาอือ
น้ำลายค่ะมันเนี่ยรู้สึกน้ำลายของหวานฝนตก
เอออืมฝนตกแห่งน้ำไหลค่ะจักหน่อยมันแรงก็สิลดลงอีกว่าเนาะช่วงการเนาะ โอ้บรรยากาศดีเก่งพี่น้องบรรยากาศดีเก่ง พูดนะ เอ้ยบ่มีคนใส่ชุดว่ายน้ำลงในติหือ
โอ้มีครับมีโยมเมื่อ
ว้ายเป็นตาจักบาทายแฮะ
เมื่อวานก่อนนี่ก็มาผมไทยอยู่เขาเอกเคจังซี่อยู่เด้
ดิ เออ <laughs> โอ้ยจักว่าเบิ่งเด้เนาะเอ้ย เออ
งามขนาดของมึงนะ
เออ มีฮอตใส่สูทว่ายน้ำ
สุดสุดถูพีตัวนี้ใส่สุดถูพีตัวน้ำมานะครับ
อืม อืมมือนะ บ่เอาสูทวันพีชมาลงแน่เนาะ อืม งาเดิงเบอร์พี่น้องมีฮอตคนใส่สูทว่ายน้ำให้เบิ่งว่าซั่นวันนั้นนะโอ้เสียดายเด็ดเสียดายไปเด้มาเมื่อวานนี้ว่าซั่นวันนะ <laughs> อืมบรรยากาศสุดยอดครับสุดยอด